หนึ่งสอง
โอ้ดอนเต็ง
เอา หนึ่ง หนึ่ง
เอา
โอ้โหติดแล้ว
เต็งที่
ช่วยช่วย
ผมจึงมีไอ้
เอา
หนึ่งสอง
เฮ้ย โอ้พุงกระดอ
มี
มีมีมี
ตัวเมีย
อืมปล่อยปล่อยปล่อยสิ
เอ็ม เอ็มคือ มือเอ็มคือลายสนกี่ผอง
มอนนี่ตัวตัวนี้พ่อ
อ๋อ เดี๋ยวอิสบามาตรงนี้หายเลยกู เอ้ยอย่ามาทำไมตัวเล็กเลยวัวตัวก็ใหญ่
เอาจอ
มาแล้ว
ๆใจเย็นพี่
มัด
ยายบ้านเลย
ได้
ได้
ชโมล
ลุ้นลุ้นลุ้น
เคยพุงกระดอเลย
วางวางตีกันวางตีกันมันตีเตะเตะนี่
ตัวใหญ่เริ่มเข้า
ผมมีนะ
หนึ่งสอง
โอ้ดอนเต็ง
เอา หนึ่ง หนึ่ง
โอ้โหติดแล้ว
ช่วยช่วย ผมจึงมีไอ้
เอา
หนึ่งสอง
เฮ้ย โอ้พุงกระดอ
มี
มีมีมี
ตัวเมีย
ผมเลยวะ
ตัวเมียตัวเมีย
มีที่จะนับ
หน้าเพียมือเคยไงเหรอ
ไปช่วย
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย
โน่มือของควันทัดตายเร็ว ไอ้โจ ยังไม่ตาย
พี่
ตัวใหญ่แท้ ใหญ่มาก
รู้บอก
จอ พอ
โอ้ย
โอ้ย
กลางกลางเลยมัดเล็กมันแต่กระบาล
ๆลูกเอา
เจ๊งกับน้องครับโอ้จึงเลย
บน โอ้ทุ่ม
บักอยู่ไร
เราอันอะไร
ฮะ
น่าจะลิโต
เอออะไร
นี่ไงเรา ลิดเลยลิดเลย อู้กูดิ
ลุงลุงปากนะลุงปาก
คนกูแต่ละตัวผักกีมัน
เบาๆบิ๊กไม่บิ๊กไม่เอาไม่เอาลูก
กินไม่ได้
ใครใครไปมูวัววัวปูน
ได้แล้ว
ตอนเตรียม
นี่ลิเวียมันลิดโกนเวียเลย
เอ๊ะ
เอาไปลิโต้
หน่อยมันลิดโกนเวียเลยลิงเนาะลิงลิงเอา
ไปไปลิดเกี้ยว
เอาไปลิดเตี้ยได้โกนเวีย
เอาไปเกี้ยวแรงปูน
มาหน่อยพูดไปดี
โอ้ใหญ่มาก
ไปเดียว
โกนถึงจ้ามือตั้งยังชั่วโมงหรอ
เดี๋ยว
ไม่มันอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใจมันก็มีเนาะ เนี่ยแต่สรอยไหมไอ้มีมีมี
นี่ถ้าไม่ช่วยดึงน้ำมันคลอดเองไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะว่าขามันก็พับ
วัดมาล่างขึ้นจ้ะ เรา
กูกูนะตัวใหญ่เองเลย
ตะงุ่นมาเห็นขามันเป็นสีขาวเนาะคิดแต่ตัวมันเป็นสีขาว
เออก็ได้สีขาวเนาะเคย
ว่าข้าอยู่
เอาอะไรอยู่เอาวนยกเจาะไปตุนี่
ตุ
ตุ
อะไร
วางเสียอะไร เออมาเอ๊ะ
เป็นอันนี้เองโม่เลยเอง
ให้ดูเนาะ
อย่าดู
มาวิชู
มีมีมี
บาทเดียว
บาแกะอะ
มีปวงปีอะไรเงี้ย
มีมีมีพวงปีร
เออมีปวงปี
มีพวงปีร
เจ้ามือกูทุ่มเลยเฮ้ย
ดูไลฟ์สดดูไลฟ์สด
เองไลฟ์
ดูเลยสดเอา
เอาอีกคือถ่ายวิดีโอ เฮ้ยหน้าตามันน่ารัก
ทุ่มอะไรพอแต่เมียมันนะแต่ไปอยู่นะเนี่ยคือการเนี่ยเนี่ยจะการทุ่มนะก็เอามือกูดิ
แฮม
ตัวใหญ่จริง
ทุ่มไปได้ตามไหม
เรากินได้
ตัวเมีย
ขาวสีขาว
ตัวเมียสี ตัวเมียสี สีน้ำตาล
ตาด้วยอะไรเลย
สีออกเหมือนแม่มันอ่ะ เออสีออกแดง
น้ำสีแดงเลย เดี๋ยวแห้งขาว
กินได้ เรากินได้
นะ นะนี่เลยนี่
ตัวเนี้ยกินได้
เลยที่ที่โซ่
เอาซีนะ
ฮะ
เอาซี
ๆฮะ
เห็นไหมก็บอกแล้วก็ตัวเมียก็เก้าสี
ใจเก้าสี่หน่อย
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าอาราบาเลยตีพรึมัน
เอาไปนินเต้า ถ้าตะอุ่นเต้าแต่ทานมโล
พรึมันที่หนึ่งเก้า
มาตามเลย
ได้หรือวาสนา
อีบอกว่าอย่าจับ
มาตามไปเฮ้ย
ฮะ
มาตามไปเฮ้ย
ขึ้นทำไม เสร็จแล้วนี่คลอดเสร็จแล้วเนี่ย
คอนกวน